ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Echo เสียงสะท้อนแห่งหัวใจที่จะคอยอยู่ข้างคุณเสมอ ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันเนาะเราอาจเผลอลืมหายใจลืมฟังเสียงในใจตัวเอง และบางครั้งก็ลืมไปว่าเรายังมีคุณค่าเสมอ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ วันนี้ Divine Echoes อยากชวนคุณ หยุดพักจากความวุ่นวายสักครู่ มาฟังถ้อยคำที่อ่อนโยน บทความที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต เพื่อเตือนใจว่าคุณยังไปต่อได้เสมอ แค่คุณเปิดใจรับมัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน ค่อยๆฟัง แล้วปล่อยให้ทุกถ้อยคำค่อยๆเติมพลังใจให้คุณนะคะ เหนื่อยได้ แต่อย่าเพิ่งล้ม บทบำบัดใจของคนทำงานที่อยากหยุดหายใจสักพัก เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยจนอยากปิดโทรศัพท์ ไม่ตอบใคร ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องเข้าประชุม ไม่ต้องยิ้มฝืนๆให้ใครอีกต่อไป บางวันแค่จะลุกจากเตียงก็เหมือนต้องใช้พลังทั้งชีวิตแล้ว ไม่มีแรงจะอธิบายให้ใครเข้าใจ ไม่มีแรงจะบอกแม้แต่ตัวเองว่าจะไหว แต่ฟังนะ คุณไม่ได้อ่อนแอเลย คุณแค่เหนื่อย และแค่เหนื่อย มันไม่ใช่ความผิดอะไรเลย คุณไม่ได้ต้องเก่งทุกวัน หลายคนคิดว่าต้องเก่ง ต้องแกร่ง ต้องพร้อมเสมอ ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ความจริงคือ คนเก่งก็มีวันที่ไม่ไหว คนเก่งก็มีวันที่อยากหนี อยากร้องไห้ อยากปิดโลกนี้ไว้สักพัก อย่ากลัวที่จะยอมรับว่าเรากำลังเหนื่อย เพราะแค่คุณรู้ตัว นั่นก็แปลว่าคุณยังใส่ใจตัวเองอยู่ และนั่นคือความเข้มแข็งในแบบที่อ่อนโยนที่สุด อย่าเอาชีวิตเราไปเทียบกับใคร บางคนไปถึงเป้าหมายในวัย 25 บางคนเพิ่งเริ่มใหม่ในวัย 40 บางคนดูเหมือนประสบความสำเร็จเร็ว แต่เราไม่เคยรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง คุณมีเส้นทางของคุณ มีเวลาของคุณ ชีวิตไม่ได้เป็นการแข่งขันเนาะ แต่คือการเดินทาง คุณอาจจะยังไม่ถึงฝันในวันนี้ แต่อีกหน่อยเนี่ย คุณจะรู้ว่าทุกก้าวที่คุณยังไม่ยอมแพ้ มันพาคุณใกล้เป้าหมายขึ้นเสมอ ชัยชนะเล็กๆก็สำคัญ การลุกจากเตียงในวันที่ไม่ไหว การตอบอีเมลแม้จะฝืน การหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่าวันนี้เราจะค่อยๆไป สิ่งเหล่านี้คือชัยชนะเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามเลย เพราะมันคือสิ่งที่บอกว่าคุณยังพยายามอยู่ คุณยังเลือกจะไปต่อ แม้จะช้ากว่าที่เคย และทุกความพยายามนั้นมีค่าเสมอ การพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้ คุณไม่จำเป็นต้องเร่งตัวเองตลอดเวลา คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นทุกวัน แม้แต่เครื่องจักรยังต้องหยุดเพื่อซ่อมบำรุง แล้วคนอย่างเราจะไม่มีสิทธิ์หยุดบ้างเลยเหรอ ให้เวลาตัวเองได้นอนเต็มตา ให้หัวใจได้พักจากความคาดหวัง ให้ตัวเองได้หายใจเงียบๆ โดยไม่ต้องเข้มแข็งใดๆ เพราะการพักคือการเติมพลังให้กลับมาใหม่อย่างมั่นคงกว่าเดิม คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกหลงทาง ท้อแท้หรือไร้ค่า อยากให้รู้ไว้นะว่า มีใครอีกหลายคนรู้สึกแบบเดียวกับคุณ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้เราอาจไม่รู้จักกัน แต่เราเข้าใจ เรารู้ว่าการมีชีวิตในแต่ละวันมันไม่ง่ายเลย แต่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังอ่านมาถึงบรรทัดนี้ นั่นแหละคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ และนั่นคือความกล้าหาญที่สวยงามมาก จากใจถึงคุณ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อจะสมควรได้รับความรัก คุณไม่ต้องประสบความสำเร็จเพื่อจะมีคุณค่า แค่คุณยังไม่ยอมแพ้กับชีวิต แค่คุณยังตื่นมาในแต่ละวัน แม้ใจจะหนักแค่ไหน คุณก็เก่งมากแล้วนะ พักได้ ช้าได้ ร้องไห้ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งล้ม เพราะโลกนี้ยังต้องการคุณ และคุณก็สมควรได้ใช้ชีวิตอย่างที่หัวใจ คุณต้องการเสมอ และเมื่อคุณพร้อมจงกลับมาอีกครั้งด้วยหัวใจที่ได้พักบ้างแล้ว ด้วยพลังเล็กๆที่ค่อยๆก่อตัว ไม่ต้องรีบวิ่ง ไม่ต้องพุ่งทะยานออกแค่ก้าวไปทีละนิดในแบบของคุณเอง เพราะในทุกความอ่อนล้ายังมีความงดงามของการไม่ยอมแพ้ และในทุกเสียงกระซิบของใจ Divine Echoes จะยังอยู่ตรงนี้เสมอ ขอบคุณที่ยังเลือกอยู่ ขอบคุณที่ยังฟังหัวใจตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในวันที่คุณพร้อมจะเดินต่อไปอีกครั้ง